สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์การเมืองครับ เรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ว่า ใครได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็นนายกนะครับ มีโอกาสพลิกโผได้ทุกเมื่อนะครับ ตอนนี้ก็ผมวิเคราะห์นะครับ ผมว่า ถ้าสองพรรคเนี่ยยังทะเลาะกันไม่เลิกนะครับ โอกาสที่จะมาเป็นรัฐบาลนะ ปิ๋วทั้งคู่ครับ เพราะว่า ลุงตู่นะครับ แกไม่ได้บอกว่าแกแพ้ทีนะครับ อย่าลืม แกเงียบอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ แกเงียบอยู่ ทีนี้เมื่อ ทางสองพรรคเนี่ยยังทะเลาะกันไม่เลิก ขณะที่มี เสียงนะครับ ตั้งสามร้อยกว่าก็ยัง ไม่สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ เนื่องจาก กลัว มัวแต่แย่งอำนาจกันนะครับ มันก็เลยจะทำให้ทั้งสองพรรคเนี่ยลำบากนะครับ ระยะไกลๆนะครับ อีกสี่ปีอะไรแบบนี้นะครับ มีการเลือกตั้งใหม่ พรรคก้าวไกลเขามีโอกาสนะครับ เขา ถ้าเขามาแล้วเขามายาวนะครับ แล้วก็ เพราะว่า ในอีกสี่ปีถ้าเกิดการเลือกมีการเลือกตั้งใหม่นะครับ ไม่มีพรรคไหนสู้เพื่อก้าวไกลได้หรอก เพราะว่ามันจะได้ทั้งคะแนนสงสารคะแนนอะไรคือแลนสไลด์แน่นอนนะครับ เกินแลนสไลด์ก็เรียก double landslide เลยแหละ ส่วนทางเพื่อไทยนะครับ ผมวิเคราะห์เลย หายวับ เพื่อไทยไม่ได้เกิดนะครับ ถ้ายัง ถ้าครั้งนี้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพื่อไทยไม่มีทางนะครับ สลายทักษิณไม่ได้กลับแล้วประเทศ อยู่นู่นแหละยาวนะครับ ถ้ายังมัวแข่งแย่ง อำนาจกันอยู่นะครับ ส่วนทางลุงตู่เนี่ยเขาไม่ได้นั่นนะครับ เขาเงียบ แต่เขาเงียบนะเขาหางูเห่าอยู่นะครับ อย่าลืมว่าประชาธิปไตยเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย มันไม่ได้มี ในบรรดาสสไม่ได้เป็นประชาธิปไตยทุกคนหรอก เดี๋ยวเขาแจกกล้วยแจก เก้าอี้นะครับ เขาต้องการลุงตู่มีร้อยแปดสิบแปดนะครับเขาต้องการอีกหกสิบสอง หกสิบสองเนี่ยเขาสามารถทำได้แล้ว เขาไปกว้านหางูเห่ามาห้าหกสิบตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อได้หกสิบใช่ไหมครับ เขาก็จะได้สองร้อยกว่า สองร้อยกว่าก็มีสวสวอะไรเรียบร้อยก็ก็ ขนาดเสียงนั่นๆเขายังได้เลยครับ ครั้งที่แล้วผมนะเขายังได้ไหมลากงูเห่ามาตีตายทั้งหลายตัว เนี่ยครับลุงตู่จะเป็นม้ามืดนะครับผม คิดว่าลุงตู่คงจะคิดแบบผมนะครับเพื่อนๆว่าไงครับ ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ไม่ต้องกดแชร์ได้ครับกด subscribe ผมบ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้คุย เรื่อยๆนะครับการเมืองวิเคราะห์การเมืองนะครับก็ส่วนเพื่อนๆจะคิดยังไงอะไรยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับผม คอมเมนต์มาผมรับได้หมดแล้ว ผมทำคลิปพวกนี้มาโดนเพียบนะครับทั้งทัวร์ทั้งรถบัสทั้งรถสิบล้อนะครับเต็ม เพราะว่าผมทำคอนเทนต์ผมบอกแล้วผมไม่ได้เหลืองไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆยังไงใครที่เชียร์ก้าวไกลอยู่ก็ นะครับมันก็ต้องเสี่ยงแบบนี้ถ้าก็ยังทะเลาะกันอยู่นะก็ประมาณนี้ผมก็มาแจ้ง ก็มาคุยคร่าวๆประมาณนี้นะครับไม่ได้คุยอะไรเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ